สวัสดีค่ะ ผู้ที่สนใจภาษาอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะน้องๆที่เตรียมตัวที่จะสอบเข้าในปีถัดไปนะคะโอเค โจทย์ข้อนี้เป็นของ Toeic Test นะคะโจทย์มีอยู่ว่า The research released by Henford Trust rank automobile companies according to sales and financial position โอเค ถ้าอ่านอย่างไวๆนะคะ จุดที่เขาให้เราเติมเนี่ยก็คืออยู่ในส่วนของ according to sales and financial position นะคะสำหรับคนที่มีความแม่นยำในทางด้านไวยากรณ์อยู่แล้วนะคะเห็นโจทย์แค่นี้และเห็นจุดที่เราจะต้องทำให้สมบูรณ์เนี่ย คือสามารถที่จะวิเคราะห์แค่นี้ได้ไหม ครูตอบได้เลยว่าได้เลยนะคะถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้ว่า according to เนี่ยเขาเป็น preposition ถูกไหมคะ แล้วตามด้วยคำนามเห็นไหมคะ sales แล้วก็ and financial position นี่คือกลุ่มคำนาม เพราะฉะนั้นมันอยู่เป็นกรรมของ according to ทั้งกระบี่นี้สีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น prepositional phrase ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย โอเคไหมคะ ถ้าวิเคราะห์แค่ตรงนี้นะคะ ตัวช่วยของเราคือ and and มาเมื่อไหร่นะคะ ให้เราใช้หลักของ parallelism ทันที หมายความว่า and ถ้าข้างหลัง and เป็นอะไร ข้างหน้า and ก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็คือมันจะเชื่อมแค่ระดับของกลุ่มคำ ไม่ได้เชื่อมระดับประโยคเลย เพราะหลัง and เป็น financial position เป็นกลุ่มคำนาม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างหน้า and ก็ต้องเป็นกลุ่มคำนามด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆ แค่ทำ sales แล้วก็เติมคำไหนลงไปถึงจะกลายเป็นกลุ่มคำนาม เพื่อให้เท่าเทียมกับด้านหลังเท่านั้นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์ข้างหน้าเลยด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้ถ้าดูแค่นี้น้องๆ พอจะทราบไหมว่าต้องเติมคำชนิดไหนลงไป ให้เป็นกลุ่มคำนาม sales ก็คือเป็นคำนามอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวหลังก็ยิ่งต้องเป็นคำนามใหญ่เลย เพราะต้องเป็นคำนามตัวหลักถูกไหมคะ ถึงจะกลายเป็นกลุ่มคำนาม sales อะไร เราก็มาดูว่า choice ของเรานะคะตัวไหนที่เป็นคำนามบ้างที่ต้องสะดุดก็ต้องเป็น performance กับ performer ถูกไหมเพราะว่า performance เนี่ยคือจะเป็นคำนาม suffix มันลงท้ายด้วย ance ใช่ไหมคะ ส่วน performer ก็เป็นคำนามเช่นกัน ลงท้ายด้วย eror พวกนี้ก็จะเป็นตัวบุคคล ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสของเราจะมาอยู่ที่ C กับ D dog นะคะส่วน perform กับ performing อันนี้หน้าตาเป็นverb 3 verb ing หรืออาจจะทำหน้าที่เป็น adjective ได้เหมือนกัน แต่ด้วยตำแหน่งตรงนี้เราไม่ได้ต้องการ verb หรือไม่ต้องการ adjective ถูกไหมคะ เราต้องการคำนาม โอเค ทีนี้มาตัดสินกันระหว่าง performance กับ performer นะคะ performance ก็คือเราจะแปลเป็นการเป็นความนะคะก็คือการปฏิบัติงานและมารวมกับ sales ก็คือคล้ายๆเป็นผลของยอดขาย โอเคไหมคะ ส่วน sales performer ก็คือ performer คือคนปฏิบัติงานเนี่ยแล้วมารวมกับ sales มันจะฟังดูไม่รู้เรื่องถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่จะดีกว่าก็คือต้องเป็นข้อ C ก็ต้องเป็น sales performance นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วความหมายโดยรวมนะคะมันจะหมายความว่าอย่างไรนะ แล้วก็ดู ไวยากรณ์ที่แทรกอยู่ในประโยคนี้นะคะ The research นะคะ research ซึ่ง released by Henford Trust นะคะเขากำลังพูดถึง research งานวิจัยซึ่งถูกปล่อยออกมานะคะ โดย Henford Trust เนี่ยทำไมคะ เขาได้จัดลำดับตรง research ตรงนี้นี่คือประธานนะคะ เขาได้จัดลำดับอะไรคะ automobile companies ได้จัดลำดับของบริษัทที่เกี่ยวข้องทางด้านรถยนต์เนี่ยตามอะไรตาม according to ที่เราเติมไปเมื่อกี้ ก็คือตามยอดขายแล้วก็ financial position สถานะทางการเงินนะคะเราได้คำตอบไปแล้ว แต่ทีนี้ในส่วนของไวยากรณ์เราจะเห็นแล้วว่าสีฟ้าตรงนี้คือ นี่คือประโยคหลักถูกไหมคะ ส่วนสีชมพูตรงนี้นี่คือประโยคที่ถูกลดรูปมานะคะ ลดรูปมาจากอะไร adjective clause นะคะ น้องๆต้องเข้าใจต้องดูออกนะคะว่า เอ๊ะ มันลดรูปมาจาก adjective clause ได้อย่างไร หน้าตามันต้องเป็นแบบไหนนะ มันถึงเป็นการลดรูป ก็คือมันลดรูปมาแล้ว มันก็จะกลายเป็นแค่กลุ่มคำนะคะ หรือเราเรียกว่า participle phrase นั่นเอง ทีนี้จุดที่น้องๆต้องทบทวน คือลดรูปแล้วมันจะขึ้นต้นด้วย verb ing หรือขึ้นต้นด้วย verb ช่อง 3 นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ลดรูปแล้วมันมีคำว่า by ซึ่งมันให้ความหมายในเชิงของ passive voice นะคะ เมื่อไหร่ลดรูปและขึ้นต้นด้วย verb 3 นั่นคือความหมายคือ passive voice นะคะpassive voice ตรงข้าม ถ้าลดรูปและขึ้นต้นด้วย ing นั่นคือ active voice ตรงนี้มันมีความสำคัญอย่างไรนะคะเราดูนะคะ ตรงนี้ลดรูปและขึ้นต้นด้วย verb 3 เห็นไหมคะ โดยที่เรารู้ว่ามันเป็น passive ยิ่งมีคำว่า by ว่าโดยใครนะคะ ถูกปล่อยออกมาโดยใคร ถูกจัดทำขึ้นมาโดยใคร มันมาขยาย research เราก็จะรู้ว่า research เนี่ยมันไม่ได้ทำตัวเอง ถูกไหมคะ มันไม่ได้จัดทำขึ้นเอง แต่มันต้องถูกจัดทำแล้วถูกปล่อยมาโดย Henry Trust Henford Trust โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลดรูปแล้วก็คือขยาย research นั่นเอง อันนี้คือเพิ่มเติมในส่วนของไวยากรณ์นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเราวิเคราะห์ประโยคอะแค่ตรงส่วนสีเหลืองที่เราจะทำตรงนี้นะคะกลุ่มคำตรงนี้ให้สมบูรณ์เนี่ย เราแค่มี and เป็นตัวช่วยเรา เราก็สามารถตอบประโยคนี้ได้ ครูว่าเอาจริงๆอะถ้าคนที่แม่นๆนะ ดูแบบ 30 วินาทีก็คงไม่ถึงอะสามารถที่จะตอบเป็น performance ได้เลยนะคะ โอเค แล้วค่อยเจอกันข้อถัดไปนะคะ